กระท่อมโลหิต
โอเค
อุ้ย
ตัวอะไรโอ้โหตัว
ได้ทั้งวัน ตัวนี้ได้ทั้งวัน
ตัวชื่อว่า
โอ้โห เพื่อนแกะโทเทมไฟ
เฮ้ยโทเทมไฟเจอไวจัง
บล็อกให้เพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวบล็อกให้ เดี๋ยวบล็อกให้
เฮ้ยเอ้ยไวมากไวมาก
พักพักใจมาบล็อก มาบล็อกให้เพื่อนเร็ว
มาบล็อก
นี่บล็อกไว้ให้
ได้ยังไง
ทางที่พี่วิ่งมาเมื่อกี้ บล็อกไว้ให้ โอเค
มันตามว่ะตามไปกลางแบบ
มันจะ มันจะใช้ไอ้นี่กับพี่ว่ะ มันจะใช้เหล็กเสียบตูดพี่ว่ะ แต่มันเสียบไม่โดนนะ
อุ้ยเหล็กมันมีหน้าตาเป็นยังไงฮะ
ทั้งวันบอกเลยไอ้ตัวเนี้ย ทั้งวัน
จบละ
ทั้งวัน มันยังไง เฮ้ย มันจะมายิงไอ้นี่ใส่พี่
ฮะโอเค
โอ้โห โดนได้ไงวะ
เสร็จแล้วเครื่อง หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง
What the fuck ฮะ โดนได้ไงวะ โดนได้ไง โอ้โห ทุกคนดู กระโดดออกมาแล้วอะ แต่คือล้ม What the fuck ไม้บ้านเล็กยังไม่ได้ใช้เลย มีอีโก้
มีอีโก้นี่คือจุดจบของคนมีอีโก้
ไปหาคนที่ปั่น โอเค จริงๆฆาตกรตัวนี้ไม่มีอะไรนะตัวนี้ อุ้ย
โอเค
อุ้ย แก้แก้พักใจแก้เอ้ยมันตามมันตามมันตาม
เองผมผมเอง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 
มันตาม
<laughs>
ไม่โดน ไม่โดน
ก็แก้เลยละกันเอา
มาวะ เอ้ย มาวะ
คือโอ้โห
โอ้ แทงหลัง แทงหลัง แทงหลัง
มันจะแก้ยังไงมันจะแก้ยังไง
ก็แทงตูดไปหนึ่งที
ไม่ก็ โอ้แก้อย่างยากต้องรอโซ่หมดโอเคมันไม่วาร์ปมาด้วยมันมีเป้าหมายชัดเจน
โอ้โห กระโดดลงรถมาแล้ว โดนอีกแล้ว The fuck
อีกแล้วหรือ
โอ้โห เพื่อนส่องไฟไปหนึ่งทีโอ้โห
เห็นไหมแค่นี้ผมก็ไม่ล้ม
เพื่อนถือว่าสุดยอดนะครับ สเต็ปนี้ อะไรวะ แม่ง กระโดดลงมาก็โดน กระโดดหน้าต่างก็โดน กูจะจุกไปเพื่ออะไร ไปไล่ใครก็ไม่รู้อะ เดวิด นายทำดีมาก
เฮ้เสียงใครร้องนะอันนี้ไง
กระโดดยังไงก็โดน จะจุกทำไม เราไปลุมปั่นกันดีกว่า สามคนป่ะ <laughs> เดวิดแยกไปนู่นเฉย
โอเค เดี๋ยวผมเรียกโซ่เลยละกัน
<laughs> มาหากูอีกแล้ว
ไม่ให้ไล่เพื่อนหรอก
เอา ไนท์คอ ห้อง วี ไอ พี หรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเค
เป็นอะไรอ่ะ พาร์กินสันเหรอหรืออะไร
ผมว่าเป็นไปได้ผมว่าใช่เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเอง <laughs> เข้างี้เลยเหรอน่าเกลียดเกิน
เป้าเลยละกัน killer บอก
เฮ้ยมันเฮ้ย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 ธรรมดาที่ไหนอะ
นี่พี่จุกไปพี่ยังไม่ได้ใช้ไม้สักแผ่นเลยเนี่ย
ผมก็ยังไม่ได้ใช้นะ
โอ้โห
รู้งี้กูไปดึงเพื่อนดีกว่าโอ้โหอุ้ยอุ้ยโซ่เยอะเกินโซ่เยอะเกิน
บรัก เพื่อนจะเฟสสองแล้ว
อ่ะอ่ะ บอดี้บล็อกต้องบอดี้บล็อกอ๋อมีโปโลไทม์อย่างนี้นี่เอง
พี่จะไปเรียกมันมาหาพี่เองว่ะ
โอเคผมว่ามันไม่มาหรอก
มันไล่เพื่อนว่ะ มันซ้ำใครวะน่ะ ซ้ำเฟิงหมินเหรอ
มันซ้ำฝึก
เฟิงหมินหนีไปลูก โอ้โห บัตรลัด เอ้ย มันโปรปะเนี่ย ทำไมมันเดินเร็วจังอะ
ไม่ใช่มั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินเร็วเกิน ถอนเสาแม่ง
แฮกอีกแล้วเหรอ
จะอุ้มเพื่อนกูเหรอ ถอนเสาแม่ง เฮ้ย มันเดินเร็วเกินเมื่อกี้ ไม่ใช่
ประจำประจำประจำเสาร์นี้อยู่เสียใจด้วย
โอ้มันวาง มันวาง
<laughs> ประจำเสาร์นี้อยู่เสียใจด้วย
มันเดินเร็วเกินเมื่อกี้
เฮ้ยจริงด้วยรู้สึกไวแปลกแปลกจริงๆด้วย
มันกลับไปอุ้มเฟิงหมินด้วย หลุดนะ หลุด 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 อย่าพึ่ง
เฮ้ยเสาไหนวะน่ะ
เสานู้น <laughs> หลุด เอ
เออต้องต้องบอดี้บล็อกต้องบอดี้บล็อก
อ อย่าทำร้ายเฟิงหมินนะ เฮ้ย ดูมันเดินดิ มันเดินมันไม่ใช่ละ
โอ้
พี่ว่ามันเร็วเกินไปว่ะ พักใจ <laughs> พี่ว่ามันเดินเร็วเกินไปว่ะ
ชิบหาย
จริงๆนะ ตอนมันไล่เฟิงหมินอะ
เป้แบบไม่มีอีโคโนมิก
มันบัตรลัดเวลห้าร้อยป่ะเนี่ย
ผมว่าเป็นไปได้
โอ้ย กูจะแก้ อย่าเพิ่งมาติดพุงจิว <laughs> You open the box เขาไม่มาวะ
เอ้ามีไหนแล้ววะน่ะ
เอามาวะไอเวนตอนแรกเหมือนไม่มา
โอ้โห
ไม่โดนไอสองใจเย็น ไม่โดน
ปั่นไฟอยู่สามคนสามคนอุ้ย
ไอจัดไป โอ้โหดูมันเดิน
เดวิดคิงลุก
กูว่าไม่ใช่ละพักใจกูว่าไม่ใช่ละ <laughs> กูว่าไม่ใช่ละ
คิดไปเองเปล่า โอ้คิดไปเองเปล่าเป็นไปได้นะคิดไปเองก็ได้
ดูดิ กูพับไม้ไปก่อนเลยละกัน บัตรลัดเวลห้าร้อย
อ๋ออ๋ออ๋อฮัลโหลเดวิดคิง
อันนี้โดดผิดเอง อันนี้ยอมรับ <laughs> อันนี้พลาดเอง โอ้ยมันวิ่งมันเดินแบบ
มันมันโปเนียนเหรอโปเนียนเหรอ
เออ ขับมอไซค์หนียังไม่ทันอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ละเดินเร็วขนาดนี้ โอ้โหแล้วมันยืนมันยืนจ้องเลย
โอ้ยืนจ้อง
มันเดินเร็วเกินอ่ะ
Are you kidding me
ดูดิ มันเดินเร็วปกติเหรอหรือยังไง อันนี้คือปกติเหรอ
ไม่รู้นะปกติสี่จุดหก
สวย
ปกติก็สี่จุดหก
เอ้ยติด <laughs> มึงบัตรลัดขั้นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้ว่ามีโฟลว์ทำหรือไงเนี่ย ผมมาผมมาบอกเลยผมมา
มึงก็มาดิว่าไอเวน
มัน มันดัก อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันข้ามหน้าต่างว่ะข้ามหน้าต่างแบบ โคตรเท่
มาต่างแบบโคตรเท่ สวยงามเฟิงหมินสวยงาม พี่ต้องซ่อมแซมวะพี่ต้องซ่อมแซมตัวเองวะ
ไปไหน ผมผมมันมันไล่ไข่วะนะมันไปไหนก่อน
มันมาหาพี่มันมันพยายามหา มันเจอพี่ เอ้ยยังมันเปลี่ยนเป้าหมายวะ
โอเคโอ้โหไปแล้วไปหากล่องชิบหายมันอันติปะเนี่ย
พี่ว่ามันอันติ
รับรองไงมันอันติเลย
โอ้ย เออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ
แหมอันตินิดเดียวฮัลโหล พี่
แต่เพื่อนเจอ
ปรับจริงไหม
เออ เฟิงหมิงกูล้มอีกแล้ว กูยังไม่ได้ซ่อมตัวเองเลยอย่าเพิ่งมาติดพุง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอากล่อง
โอ๊ย ขอฟื้นฟูตัวเองก่อน
เดวิดคิง เดวิดคิงครับผม
กูจะได้ฟื้นฟูตัวเองไหมวันนี้ โอ้ย เฟิงหมินไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปช่วย
แก้รูปโทมานัสโอ้โหโอ้โหเอาเข้าไป
มันเดินไปหาเลยวะมันเดินเร็วเกินอ่ะไม่ใช่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ป่าไปแล้ว
มันเดินเร็วมากๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
อุ้ย โอ้โหอันติ อ้าวหาแกล้มเหรอ
มันมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ โอ้โห
อะไร
มัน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 แฮกจริงๆมันแฮกจริง
บอกแล้วว่ามันแปลกๆ
ๆเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหบ้าไปแล้วความไวแบบนั้น
โอ้
โอเนียนไม่ก็
โอ้โหมึงวิ่งขนาดนี้ กูถอนเสา <laughs> ตรงนี้แม่งสถานการณ์มั่วซั่วมาก กูเจอกับอะไรอยู่นี้อ่ะ
โอเค
นี่เราเล่น <laughs> นี่เราเล่นเกมอะไรกันอยู่ โอ๊ย
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
เหนื่อย โอ้ย
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ
อันนี้คืออันนี้คือหนึ่งในโปรของมันด้วยป่ะวะ
เป็นไปได้
โอ้ย มันโอ้โหมันนานเกินอ่ะ
โอ้โห
มันนานเกินอ่ะ
อ่ะให้ทนจะไม่ทนจะไม่ทนบอกเลยจะไม่ทน
มันนานเกินอ่ะ เฟิงหม
โอ้โอ้โหโอ้โห
ิน
โอ้โหไปส่อง
อ้าวเฟิงหมินแม่งแม่งโอ้โห เด็กดอก โอ้โหคือแบบนานเกินอันตีมึงเนี่ย
เอาหายไปแล้ววะ
มันเดินมาไม่มีเสียงหัวใจด้วยพักใจ
โอ้โห เฮ้ย
<laughs> มันเดินมาไม่มีเสียงหัวใจด้วยโอ้โห
ฮะทำไมมัน เดินไป ไป โอ้โห
เมื่อกี้กำลัง
บ้าไปแล้ว
เมื่อกี้กำลังแก้ไอ้นั่นอยู่อะแล้วมันเดินมาจากไหนไม่รู้อะ โอ้โห
จริง ผมเห็นว่ามันไปหลังบ้านเล็กไม่ใช่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยโอ้โหโอ้โห
เราเจอของดีเข้าให้แล้วอะ
<laughs> โอเนียนอย่างนั้นเหรอ
แม่งเนียนเกิน
โอ้หลังจากสี่เครื่องบ้าไปแล้ว สี่เครื่องปุ๊บโหดปั๊บ
เครื่องปุ๊บโหดปั๊บเลยอะ เฟิงหมิงน่าจะรอด่าอยู่
โอเค
You open the box and I come ดูมันเดินดิ มันแอบมันแอบเปิดเว้ยแอบเปิดเนียนๆ
อ่าฮ่า
มันแอบเปิดเนียนๆ พี่ก็ว่าแล้วว่าตอนแรกอะ
คือประเด็นคือแบบ อ่า
ล้มได้ไงวะพี่กระโดดออกมาแล้วอะ
เจ็ดสองอะไรวะ
เจ็ดสิบสองอยู่กับที่
เออ โอ้
พี่งงมากที่ล้มรัวๆ สองครั้งตอนเริ่มเกมอะแบบมึงตีได้ไงวะ
ซื้อมาซื้อตัวใหม่มาเพื่อโปรเองนะเฮ้ยไม่ดิโปรมันสามารถอันนี้ได้นี่หว่า เล่นตัวอื่นได้ไอ้ก็
แต่มันเดินเร็วจริงๆมันไม่ใช่เดินปกตินะ
กดผิด
เดวิดพยายามฝืนโชคชะตา
เรียบร้อย
เดี๋ยวรอดู เพื่อนจะ เม้นไปในทิศทางไหน <laughs> โอ้มันมีกลืนกินความหวังอันเจ็บปวดด้วยวะ แต้มมันสามหมื่นสามเก้าร้อยนะฆาตกรจากไหหลำวะ
กินจริงความหวังมันจะวิ่งไวอะไรขนาดนั้นล่ะ <laughs> เฮ้ยไม่นี่หว่า perk มันโดนทำลายตั้งแต่ต้นเกมแล้วนี่
เออ แล้วมันเดินไวอะไรขนาดนั้นนะ เพื่อนไม่พิมพ์อะไรเลยเหรอ report ไปละกัน เอ้ยกู report ถูกคนไหมเนี่ย อ๋อ report ไปแล้ว